ฉันขอคืนนี้คืนเดียว คืนนี้คืนเดียว Come on baby come on. One night in your arms, one night of your charms, and then I be gone, I be gone. คืนนี้คืนเดียว คืนนี้คืนเดียว Come on baby come on. One night in your arms, one night of your charms, and then I be gone, I be gone.
ฉันขอคืนนี้คืนเดียวสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ <laughs> ลืม
ขอต้อนรับสู่รายการ
นึกว่ารายการท่องเที่ยว
One Night Only นะคะ
ครับคืนนี้ฉันนอนกับดาราแล้ววันนี้จะมานอนยังไงเนี่ยพี่นะ
ค่ะ คืนนี้ ก็คือจะมาช้อปปิ้งก่อนเพราะว่าเราจะต้องไปงานกันไงพี่โก้แล้วก็มีแขกรับเชิญนี่แหละเขาก็ต้องไปงานเหมือนกันแล้วเขาบอกว่าเขาก็ตัดชุดไว้ร้านเดียวกับพี่ฮาน่าเหมือนกันแต่ว่าชุดไม่เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปงานไม่ได้เขาบอกว่างั้นคืนนี้จะต้องมารอจนกว่าชุดจะเสร็จไม่เสร็จไม่กลับบ้าน
ชวนมาเที่ยวเหรอ อ๋อ ร้านเสื้อนี่เป็นของพี่กุ้งอีกเป็นแบรนด์ลูกใช่ไหม
ใช่ของพี่กุ้งกับพี่ป้อมทำด้วยกันมาหาเจ้าของร้านดีกว่าฮัลโหลฮัลโหลพี่กุ้งพี่ป้อม
อ๋อ ไป ฮัลโหล สวัสดีครับพี่กุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พอดีฮาน่าจะต้องไปงานนะพี่กุ้งกับพี่ป้อมไม่รู้จะต้องใส่ยังไงเพราะเป็นคนรูปร่างดีมากสูงโปร่งเพรียว
อือหือ สูงโปร่งเพรียว
ซื้อปิ๊บใบเดียวก็ได้ละ
<laughs> อย่างนั้นเลยใช่ไหม
และพี่โก้ก็ต้องไปแล้วนี่เลยโอ้โหดูหุ่นฮิปโปเรียกพี่แล้วเนี่ย
เออ แล้วร้านเอ็ดนี่มีของผู้ชายด้วยป่ะครับ
มีครับมีด้วย
มีค่ะ
แต่เสื้อที่พี่ใส่สวยมากเลย
อ๋อ
สวย
นี่เป็น
ขอบคุณ
มาก
next collection เลยค่ะ
ในคอลเลคชัน
เราต้องใส่โปรโมทก่อน
ผมจองนะอันเนี้ยสวยมากเออ
โอเคมีทั้งหมด 3ลายครับ
เออจองทุกลายเลย
มีลายนี้แล้วก็เป็นลายเหล็กแล้วก็เป็นลายไม้
เออไซส์เดียวกับพี่นี่แหละ
สวยทุกลาย
<laughs> ได้
<laughs>
เออ
แต่ว่าพี่
ไม่จริงไม่จริง
เออ
ป้อมน่าจะแนะนำพี่โก้ได้ถูกต้อง
เออ
อ๋อ
ว่าแบบว่าเป็น
ใช่
ฮะ
เทรนด์ไหนแบบไหนอะไรยังไงดี อันไหน
อืม
in อันไหนเอาอย่างไรเนี่ยเยอะๆแบบเนี้ยเอาหรือยังเลิกใส่ได้แล้วหรือเปล่า
อืม เออ
ก็สามารถอยู่นะ
สามารถอยู่นะ
ยังสามารถอยู่
สามารถอยู่นะเพราะบางคนนี่ไม่สามารถที่ carry ได้นะอันนี้ต้อง
อ่าฮะ
ต้องให้พี่โก้คนเดียว
อย่างต้องอย่างพี่โก้
นี่
เลยใช่ป่ะ
เลยนะ
เป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งอะไรนะแบบว่าพยายามแบบว่าแต่งให้น้อยที่สุดน้อย
ไม่ค่อยเลยใช่ไหม น้อย
น้อย
ชิ้น
ที่สุด
ที่สุดไม่ค่อยมีอะไร
เพราะเรากลัวว่าเดี๋ยวมันจะดูไม่ดีไง
อืมเป็นพวกมินิมอลมากเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ค่อยไม่มินิมอลแบบว่า
เออ ใช่ animal หรืออะไรนะ อ๋อ
นึกว่า
ไม่ใช่ animal
<laughs> อ๋อ
โอ้
animal
นึกว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
animal
แบบว่าไม่ใช่
animal หรอแล้วก็
เออ
ไม่ใช่
เทรนด์หน้าร้อนนี่แหละพี่ตอนนี้ช่วงเมษากำลังแบบร้อนระอุเลยจะเป็นยังไงจะแบบพิ้วบิวไหวเหมือนน้องใส่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่จริงๆแล้วตาม summer หน้าร้อนจริงๆแล้วว่าก็คือปกติของเมืองไทยเนี่ย
ครับ
จ้ะ
ก็จะต้องแบบว่าเป็นผ้าชีฟองเป็นพิมพ์ลายอันนี้คอลเลคชันใหม่ที่จะเดินมีนานี่ก็สวยเลยน่ารักมาก
พี่ป้อมนะเดี๋ยวก่อนน้องก็อยากรู้ว่าอันไหนที่เอาไปแล้วคุณผู้ชมจะได้ไม่หยิบออกมาจากตู้ไง
ถ้าเอาไปแล้วเหรอครับจริงๆแล้วว่า
จ้ะ
จริงๆก็จริงๆเมืองไทยอะนะมันจะเวียนกันไปเวียนกันมา
วนๆเวียนๆเนาะ
ใช่ ใช่คือเดี๋ยวนี้สไตล์แฟชั่นเนี่ยมันไม่ได้แบ่งแยก กันขนาดนั้น
ครับ
คือจริงๆแล้วแบบบางกลุ่มก็สามารถเอาเสื้อผ้าย้อนยุคกลับมาเป็นสไตล์แบบวินเทจใส่ก็ได
ใช่ เมื่อ3
้
ปีที่แล้วเอากลับมาใส่ตอน
เอากลับมาเออ
Mix and match
นี้อะไรเงี้ย mix and match
ใช่ๆ เอาของคุณแม่มาใส่ก็ยังได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบว่า
ใช่
เพียงแต่ว่าเวลาแต่งตัวก็มันก็ต้องดูสถานการณ์
ดู
ครับ
ดู
หุ่นด้วยเนาะ
สถานที่ไปอะไรอย่างงี้ด้วย
บางคนแบบว่าตัวอย่างเงี้ยแต่ใส่ลายขวางเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมพี่
จริงๆถ้าหากว่าอยากจะแรงก็แรงไปเลยนะ
แรงไปแรงไปเลยไม่ต้องมาแบบว่า
ก็สามารถเลยใช่ไม่ต้องไปสนใจคนข้างรอบข้าง
ข้างบนแรงข้างล่างไม่แรงเงี้ยไม่ได้แรง่
อะไรใช
เออ
เต็มที่ไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ก็สามารถ
สีอย่างที่บอกว่าตอนเนี้ยแรงคือต้องใส่สีนี้เลย
สีปีนี้จริงๆแล้วอะเป็นสีของสี
ครับ
โทนสีชมพูมาแรงมาก
อื
ชมพู shocking pink อะไรอย่างเงี้ยสีโทนนี้จะแบบว่าค่อนข้างจะ
ม
เย็นๆหน่อยใช่ไหมพี่
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เป็น
อืม
trend ของปีนี้เลยนะ
โอ้พี่น่าสะดวกเลยเนาะเพราะว่ามันจะแบบดำตัดชมพูแบบ
จ้ะ
<laughs> อย่างนั้นเลย
มันจะดูแบบว่าชุดเด่นขึ้นมา
โคตรเด่น
ขัดกันเลยอะไรอย่างงี้ตัดกันเลยอะไรอย่างงี้
ทันทีเลยเพราะมันขับกันขับใจ
ถามพี่กุ้งอันนิดนึงว่าชุดหรือว่าไอเดียตอนที่เป็นชุดแต่งงานของฮาน่าครับคือมีแรงบันดาลใจหรือว่าแนวคิดยังไงครับ
จริงๆเราก็อยากให้มัน unique ไม่เหมือนใคร เพราะด้วยคุยกับฮาน่าว่าเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เราอาจจะไม่แบบ แต่งงานจ๋า แต่ว่าเรามีสไตล์เป็นของเรา แล้วด้วยเล็กเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างพูดง่ายเขา unique นะ
Unique ทั้งคู่เลยจริงๆแล้ว
พี่ happy มากที่ทำเจ้าบ่าวขาบาน เพราะว่าพี่เป็นความใฝ่ฝันของพี่ที่จะทำใครที่ไม่ปกติ
ไม่ปกติ
ไม่ปกติ
ปลื้มใจมากที่มีโอกาสได้ทำให้กับฮาน่ากับเล็ก
อ้าว
อันนี้เตรียมมาไว้ให้รายการนี้จริงๆมอบก่อนเลย
จริงเปล่า ครับแล้วพบกับรายการเราใหม่นะครับวันนี้ได้ของแล้ว
ขอบคุณค่ะ กลับบ้านแขกรับเชิญไม่ต้องรอแล้วค่ะ
เออโอ้ย
นี่เตรียมไว้ให้ทางรายการ
เดี๋ยวก่อน
ดีใจจังเลยอ่ะ
นะคะคุณหน้าไหมคะ
นี่อยากได้สปอนเซอร์ยี่ห้อนี้ด้วยอ่ะ
นี่
One Night Only ก็เลยแบบว่ากินกาแฟหน่อยนึงอะไรอย่างงี้
อย่าลืมนะคะของเรายังไม่มีสปอนเซอร์เลยค่ะคาฟิโอจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้เรายินดีนะคะ
เออ จะไปมอบให้ทุกเทปเลย นี่เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำดีกว่า
ของ
ได้
เนาะอ่ะ
ฮาน่า
ได้ได้
สมมติเอาฮาน่าอย่างเงี้ยฮาน่าผิวสีดำอย่างเงี้ยควรจะเหมาะกับชุดสีอะไร
ใส่ชุดอะไรดี ฮาน่า นี่ ฉันแค่แท
เน้นเชื่อแทนเฉยๆใช่ไหม
พี่กุ้งหัวเราะใหญ่เลย
นเขาเป็นดำแค่นั้นเดี๋ยวก่อนแล้วเครื่องประดับแล้วพี่ยังไม่เสร็จเลย
เออ
จริงๆแล้วอะครับตอนนี้เนี่ยก็
ฉันเก็บก่อนเดี๋ยวโดนด่า
<laughs> ไม่
ไอ้พวกไอ้
เหมือนกัน มีเหมือนกันมีเหมือนกันอะไร
accessory นะคะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยมีเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ๋อ
พวกเนี้ยนะคะ
หมดอะไรอย่างเงี้ย
เกาหลีใช่ไหม
อันเนี้ยใส่ไม่ได้แต่อันเนี้ยใส่ได้
อ๋อ
เออหนังก็มาครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าดูแบบว่าใหญ่ๆ
หนังก็มา ใหญ่ๆ
ใช
อุ้ยช่อบ
oversize อะไรอย่างเงี้ย
เยอะแปลว่าดีของน้องอ่ะ
อะไรประมาณ
เออ
เต็มที่ไปเลยนะพี่นะใส่ให้รู้ว่าเรามี
ใช่แต่ก็ไม่ใช่ว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบคอก็เยอะเอวก็เยอะเยอะไปหมดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
เยอะไปหมดเงี้ย เหมือนอย่างเงี้ยต้มหูคออันเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเยอะไปหมดก็ไม่ไหว
เยอะไปหมด
ก็พี่น่าบอกว่าเยอะแปลว่าดี
นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยให้เยอะ
เยอะเป็นบางที่ไงคะ
ใช่แบบว่าคือบางทีก็ต้องมันต้องเหมือนกับว่าโฟกัสตรงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆอ๋อไปแล้วนะสวัสดี
ใช่
<laughs> ไม่ใช่
อ่ะ
One Night Only คืนนี้ ไหน ๆ ก็มาอยู่ร้านเสื้อแบรนด์ดังอย่าง 8E8A กันแล้วสองพิธีกรของเราเลยขอเพลิดเพลินกับการลองชุดสวย ๆ กันให้สบายใจ ระหว่างรอแขกรับเชิญครับ
นะ
เออใส่แล้วดู
แล้วเสื้อข้างในเป็นอย่างนี้คือ
แบบไม่เป็นไรก็
ไม่ลายก็โอเค
อ้าวอันนี้ลายชนลายเลยนะ <laughs> ถ้าเกิดเป็น
ลายชนลายใช่
ลายชนลาย
ม้าลายก็ถูกเหยียบนะ
ลายชนลายอย่างนี้ไม่สมควรให้ใส่ใช่ไหมพี่
ใช่ไม่ควร
โหพี่
ข้างในคนจะเป็นเรียบๆใช่ไหม
เห็นไหมดูมีสไตล์ไปเลย
ดูเพรียวนะใส่อย่างนี้ขายก๋วยเตี๋ยวที่บ้านดีกว่า
แบบน้องนี่นะคะชุดไหนดีพี่ป้อมน้องจะได้ไปลอง
ป้อมเลือกเลย สีดำไม่ได้นะพี่เดี๋ยวขับ
เดี๋ยวมันกลืน
อ๋อนี่คืนชัวร์
<laughs> นี่น้อยๆหน่อย
คือด้วยสไตล์ของฮาน่าเองจริงๆแล้วว่าเป็นคนที่แบบว่า
จ้ะ
unique เหมือนกัน
จ้ะ
คือแบบว่า
ยุ่งเหยิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือถ้าโหจะให้มาใส่แบบว่าเป็นชุดแบบว่า เหมือนคนทำงานอย่างเงี้ยเป็น
ไม่ได้เนาะใช
ออฟฟิศก็ไม่ได้อ๋อคือ character ไม่ใช่ไงแต่ละคนก็มี
่
character ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นคนไม่ค่อยทำงาน
ถ้าอย่างนั้นต้องให้ฮาน่าลองใส่ให้ดู
ใช่ต้องลองใส่
ใช่อันไหนอัน
ว่าจะเป็นยัง
ว่า
นี้เนาะ
ไง
เป็นยังไงได้ใช่แล้ว
อันนี้ใช่ไหม ได้เลยอันนี้
ฉันขอคืนนี้คืนเดียว คืนนี้คืนเดียว Come on baby come on One night in your arms, one night of your charms, and then I be gone, I be gone. คืนนี้คืนเดียว คืนนี้คืนเดียว Come on baby come on. One night in your arms, one night of your charms, and then I be gone, I be gone. ฉันขอคืนนี้คืนเดียว
เสื้อผ้าดีนี้ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วเนี่ย ฮาน่าลองชุดนานขนาดนี้ครับคุณผู้ชมผู้หญิงนี่เวลาลองชุดนี่โอ้โห นี่หล่อนเข้าไปหลับหรือเปล่าฮาน่า ออกมาได้แล้ว ฮาน่า
เธอใช่ไหมที่อยู่ในห้องลองอ่ะฉันหาห้องนานห้องลองเลยปิดปิดปิดหมดเลย
คือไม่จะ
ป้อยเหรอลอง
ใช่ค่ะ
นี่คือมันยืนข้างๆกันหนังให้เทียบ
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมนี่พี่สาวหนูนะ
เป็น black and white เธอนี่ฉันเป็นพี่สาวน้อง
อุ้ย อ๋อ
ใช
สาวกันมาตั้งนานนะ
อ๋อ
่
เนี่ย
ตัวจริงสวยมากเลยน้องเป้ย
โอ้ย
ในเรื่องคิดดูสิฉันก็ไม่รู้ว่าพ่อฉันน่ะกับแม่ฉันไปได้กันยังไงฉันเป็นพี่สาวเป้ยแล้วเป้ยเป็นน้องสาวฉันในเรื่องเพลิงพายุเมื่อประมาณ3
เออ
ปีก่อนใช่ไหมเป้ย
ฉันนึกว่าเรื่องข้าวนอกนาซะอีกที่ออกเป็นคู่
ไม่ใช่
ไม่ใช
ประมาณนั้นแหละไปคุยตรงนู้นดีกว่าเป้ยตรงนี้แสงไม่มี
เออ่ เออแต่ได้ อ่ะ
drop เดี๋ยวพี่จะยิ่งมืดมองไม่เห็นพี่นะจ๊ะ
โอเคโอเคโอเค
ฮอตมาก
ฮอต
นี่
อืม
อะไร
ก็ดีใจมากเลยน้องสาวได้ดิบได้ดีคือว่ามีข่าวมากตั้งแต่
นี่แตะทีสุกเลย
จริงๆเราก็อยากมั่นน่ะนะ
เล่นหนัง
เออ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากมั่นก่อน
แต่งแล้วด้วย
กำลังจะฝากบอกอะไรไปหรือเปล่า
โอ้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้แน่ตามมาเพราะเราเป็นพี่สาวน้องสาวพี่สาวแต่งแล้วเดี๋ยวน้องตามไปเชื่อพี่รับรอง
อ่าฮะ
แบบราชวงศ์ด้วยปะราชวงศ์ด้วยปะอะไรอย่างเงี้ย
ก็รีบ รีบมาขอนะ นิดนึงเดี๋ยวก่อนเรื่องสาวเซ็กซี่พี่คุณรู้เรื่องเปล่า
ว่า
เป้ยเขาได้เล่นหนังอีโรติกล่ะเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังซิ
อ๋อ
อีโรติกแปลว่าอะไรอ่ะ
เรียนป .6 ตกป .5 อีกแล้วภาษาอังกฤษไม่ค่อย
แบ่งกันนั่งดีกว่าไหมแล้วก็มานั่งเมากัน
นะ
เออ
ก็คือเป็นหนังของตั๊กอะค่ะหนังเป็นเกี่ยวกับพวกดราม่าอีโรติก
แล้วในบทเป้ยต้องเล่นเป็นยังไงบ้าง
อืม ก็เท่าที่ฟังตั๊กนะคะตอนนี้บทยังไม่เสร็จเรียบร้อยก็ค่อนข้างจะหวือหวาเหมือนกันแต่ว่ามันมีที่มาที่ไปไม่ใช่ว่า
อยู่ดีๆมาแบบว่าโอ้โห
เอะแอะมาถึงแบบเออไม่ใช่มันจะมีแบบเออมันจะสะท้อนให้เห็นถึงคนในสังคมซึ่งมันมีจริงๆอะ
เอาก่อนนะก่อนจะเล่นเนี่ยต้องปรึกษาอาหรือเปล่าขออาหรือยังเขาอนุญาตไหม
เออ
จริงๆอันนี้เป็นเรื่องงานอะพี่จริงๆไม่ต้องขออนุญาตกันก็ได
ไม่เป็นไรใช่ไหม
จริงๆก็บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ต้องถามได้ไหม
้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือมันเป็นเรื่องงานอาเขารู้อยู่แล้วค่ะถ้าอย่างตัวอาเป้ยก็ไม่ต้องถามเอออาไม่ต้องมาบอกเป้ยก่อน
ใช่ ก็คือให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ให้
อ่าฮะอาจจะมี
ความคิดที่ของแต่ละคนเป็นใหญ่อะไรเงี้ยใช่ไหมตัดสินใจไปเลย
ใช่แต่ว่าอาจจะมีคุยบอกกล่าวกันก่อนว่าเออจะรับงานอย่างนี้อย่างนี้ใช่ใช่ค่ะ
ก็ต้องบอกนิดนึงอะเนอะ
อยากจะรู้ว่าตัวตนของเป้ยจริงๆเนี่ยเป็นยังไงเซ็กซี่หรือเปล่าหรือยังไง
ค่ะ
โก๊ะกังเยาวราชไหมหรือว่าอะไรยังไง
เออก็ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่แต่ก็ บ้าๆ <laughs> ก็โอเคก็คือไร้สาระไปวันๆนะพี่ก็
ก็คือบ้าๆ
งองแงงไหมงองแงงแบบว่า
งงแงงเวลาอยู่กับแฟน
อ่าฮะ
เออ
แล้วเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งซึ่งเราก็อยากจะโทรหาเป้ยนะที่ตอนมีช่วงนึงเขาให้ฉายาสตรอเบอรี่เสียใจป่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ เสียใจค่ะ
ทำไมมันได้ยังไงมายังไงมันเกิดอะไรขึ้นพี่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ฟัง
คือเออตอนนั้นเป้ยคบอยู่กับแฟนอีกคนนึงอะค่ะแล้วก็แบบเกิดการทะเลาะกันเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเลิกกันวันนั้นแล้วเป้ยก็ไปให้สัมภาษณ์นักข่าวภายในวันนั้นอีกคืนวันนั้นเลยว่าเออ
อืม
ก็คือเลิกกันแล้วแต่หลังจากนั้นประมาณเออ3
อืม
วัน
ก็ดีกัน
3 วันต่อมา <laughs> เออดีกัน
ก็จริงๆแฟนก็ต้องมีทะเลาะมีดีมีอะไรกันบ้างอะเนอะ
อืม
เออก็เลยมาสับคือปัจจุบันข่าวตอนนั้นอดีตตอนนั้นคือข่าวไม่ได้เป็นรายวันเหมือนวันนี้ค่ะ
เออใช่มันจะเป็นสัปดาห์เนอะ
ไม่ได้เหมือนปัจจุบันนี้เป็นสัปดาห์เป็นสัปดาห์ก็เลยเอ้าตกลงยังไงกันแน่เลิกหรือไม่เลิกเออไม่ คำตอบแบบวกไปวนมาเอออะไรอย่างเงี้ยตกลงยังไงเอออะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเป็นฉายานี้ไปแล้วก็เสียใจเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะเหมือนกับว่าหลอกนักข่าวเลยใช่ไหมแต่มันเป็นเหตุการณ์ตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็พูดในส่วนที่เออเราจะพูดได้ด้วยเพราะว่าคำตอบว่าจริงๆอ่ะจะให้พูดหมด100%มันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมคะพี่ฮานะ
อืม เดี๋ยวแล้วพี่เนี่ยไปสืบมาว่าก่อนหน้านี้มีสักพักหนึ่งก็มีข่าวมาอีกว่าเป้ยเลิกกับอาแล้ว
อืม
พี่ก็
สืบมาจากที่ไหนอีกล่ะ
สืบมาจากน้องสืบบอกเนี่ยเขาว่าตอนนี้ละหองระแหงแถววังหลังอ่ะพี่อยู่แถววังใช่ไหมพี่ก็
แถววังหลังหรือเปล่าคะพี่
อ่า
ว่ายน้ำข้ามไปแล้วบอกว่าเนี่ยละหองระแหงกันอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะเลิกไม่เลิกจะเลิกไม่เลิกพี่ก็เลยจะให้เป้ยฟันธงกันเลยวันนี้ว่าเลิกไม่เลิก
เออ
ไม่เลิกค่ะไม่เลิก
เออเขายัง
เออ
แน่นอน
คบกันอยู่ปกติสุขใช่ไหม
ใช่ใครก็ไม่รู้ชอบมาปั่นเนอะชอบชงชอบบ่าง
ใช่ค่ะ
นี่เขาก็เล่นละครเวทีคู่กับอาด้วยใช่ไหมเล่นเรื่องแม่
อยู่เรื่อยเลย
ไม่มี
นาคป่ะ
ไม่ใช่
ไม่มี
อ๋อเหรอ
แกเดี๋ยว
จะเป็นแม่เหรอ
จะบ้าเหรอเขาเล่นกับนัทมีเลีย
อ๋ออ๋อเหรออ๋อ
ในเรื่องฉันยังเห็นเลยกอดกับพี่นัทนะหึงป่ะ
เออเออ
นิดหนึ่งนะนิดนึงนิดนึงแอบนิดนึงอืม
หึงป่ะ นิดนึงใช่ไหมก็ต้องมีบ้างเราเป็นผู้หญิงอะเนาะ
อืม
เป็นพี่ไม่ยอมนะ
เขาไปกอดใครเราไม่ว่าเนอะแต่ใครมากอดเราไม่เป็นไรเนาะ
ลุยเลย
เออเออเออเนี่ยเลิศ
อ่าฮะ เห็นลูกบอกว่าถอดเสื้อทั้งเรื่องเลยนะ
ใช่ไหม
อ่าเออแล้วแบบอุ้ยฉากกอดนี่นะตอนนั้นแถลงข่าวนะกอดกันแบบแน่นมากเลยอ่ะไม่ได้
อุ้ยแต่ว่ากล้าม firm มาก นี่
จะพูดเพื่ออะไร
พี่ไม่
ก็
เนี่ยจะพูดเพื่ออะไร
<laughs> พี่ไม่ได้เสียมนะ
เพิ่งบอกไงว่าใครก็ไม่รู้ชอบเสียมชอบบ่างชอบ
เออ
เออ
เป่าหูเงี้ยเนาะเราอย่าไปคบอย่าไปคุยมากเอาว่าต่อไปเป้ยจะมีผลงานอะไรบ้างที่แบบจะช็อกวงการอย่างเงี้ยเพราะพี่เห็นแต่ละเป้ยออกงานแต่ละทีนะแบบโอ้โหมันแบบ
เอ้ยเดี๋ยวนี้เบาลงแล้วนะพี่ soft แล้วนะตั้งแต่มาอยู่กับพี่กุ้งพี่กุ้งจะจับให้แต่งตัวใหม่หมดเลย
เบาลงแล้วเหรอ พี่กุ้งก็จะให้ถ้าเปิดข้างบนไม่ต้องเปิดข้างล่างถ้าเปิดข้างล่างไม่ต้องเปิดข้างบนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อารมณ์เสียเอะอะเปิดตลอดอย่างนี้หรอ
<laughs> ห้ามเปิดตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่ก็คือพี่กุ้งเขาจะรู้สไตล์เราว่าเออเราชอบแต่งตัวยังไงแล้วพี่กุ้งเขาก็จะออกแบบดีไซน์เสื้อผ้าที่นั้นเปิ้ลก็แบบ
ใช่เพราะว่าพักหลังๆเนี่ยคนบอกว่าเป้ยแต่งตัวดีขึ้นมาก
ชิลๆมาก อ่าฮะใช่
พี่กุ้งเนี่ยเสื้อที่เป้ย
อ่า นี่
พูดเรียก
สั่งอ่ะ
เรียกเหมือนตลาดนัดเลยนะ
เรียกได้หมดเลยเหมือนเสก
พี่กุ้งค่ะชุดของเป้ยเนี่ยตกลงเสร็จไม่เสร็จน้องก็ปูนอนกันแล้วนะเพราะเขาบอกว่าต้อง
เอาเถอะเอา
อ๋อ
เสร็จพรุ่งนี้
ที่นอนมาปูนอนกันเลย ยังไม่เสร็จหรอก
เออ
เออ
เป้ย
ยัง
ต้อง
ต้องนอน
ไม่เสร็จ
รอ
รอแล้ว
นอน
ค่ะต้องรอ
ล่ะ
รอ
แล้วทำไมมาถึงแบบว่าใช้เวลานานมีชุดแบบมีความพิถีพิถันยังไงครับพี่
โอ้ไม่ได้สำหรับคนนี้ต้องทำอะไรที่มันพิเศษแตกต่าง
เหรอ
แล้วมีดีไซน์เป็นของตัวเอง
เมื่อกี้พี่กุ้งไม่อยู่เพิ่งชมไปแบบว่าตอนนี้หลายๆคนชมว่าเป้ยแต่งตัวดีขึ้นเยอะเลยตั้งแต่มาให้พี่กุ้งดูแล
จริงหรือเปล่า
จริง
จริงว่าเป้ย
จริงค่ะ
เมากันพอหอมปากหอมคอ ตอนนี้ก็ได้เวลานอนคุยกันแล้วล่ะครับ
สามคนก็เชิญนอนรอกันไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ไปทำเสื้อต่อแล้วกัน
ได้พี่
ได้จ้ะ
โอเคค่ะพี่กุ้งเล่นให้ด้วยนะคะ
ฉันขอคืนนี้คืนเดียว คืนนี้คืนเดียว Come on baby come on. One night in your arms, one night of your charms, and then I be gone, I be gone. คืนนี้คืนเดียว คืนนี้คืนเดียว Come on baby come on. One night in your arms, one night of your charms, and then I be gone, I be gone.
คือว่ารายการพี่มันเป็นรายการนอนค่ะแขกรับเชิญทุกคนต้องนอนนะคะ
ค่ะ
เก๋
แต่มีเรื่องหนึ่งต้องถามเป็นคำถามแบบว่าของรายการซึ่งใครมาก็ต้องตอบว่าตอนนอนใส่ชุดอะไร
จริงเป้ยชอบอะไรสบายๆหลวมๆเป็นเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ๆเสื้อตัวใหญ่ๆโคร่งๆอะค่ะ
กำลังนอนคุยกันเพลินๆครับ เห็นชายหนุ่มหน้าตาดีคนนี้เดินบุกเดี่ยวเข้ามาถึงในร้าน พอมองใกล้ๆก็ร้องอ๋อแล้วครับ ที่แท้ก็เป็นหนุ่มอานั่นเองครับท่าน
อ้าวพี่อา
พูดถึงเรื่องนอนสวัสดีค่ะพี่อา
สวัสดีครับพี่อา
สวัสดีครับ
กลับยังมาตามกลับบ้านเหรอ
กลับยัง
มากลับบ้านเนี่ย
ชุดยังไม่เสร็จชุดยังไม่เสร็จ
ชุดยังไม่เสร็จเลยเอางี้พี่อามานอนก่อนมานอนมานอนรอก่อนพี่มากโอ
พี่อามานอนนอนนอน พี่มาก พี่โก้ถอบไหมพี่มากนั่งเลย
้ ตัวเป็นๆของพี่มากนี่หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
เราอยากรู้ว่าสองคนนี้เจอกันที่ไหนแรกรักเนี้ย
ก็ เออตอนนั้นเล่นละครของ Exact
อืม
เล่นละครของ Exact แล้วก็บอกพี่บอยอะค่ะว่าเออเชียร์ทั้งสามคนสุดท้ายที่ติดเข้ารอบก็คือมีบี้มิวอา
อืม
ตอนนั้นคือดูเดอะสตาร์แต่เดี๋ยวจำได้ว่ามารายการดิฉันนะคุณผู้ชมบางกอกราม่า
อารมณ์เสีย
แล้วก็
อ๋อ
ฉันมีลึกลับซับซ้อน
นี่คือเรื่องจริง
โอ้
กว่านั้น
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อีก
ปากดลิง
กับ
นางลืม
ทำไมครับ
บางกอกราม่ารายการพี่นะคะตอนนั้นพี่ทำอยู่ฮาวคัม
ฮะ
ครับครับครับ
อะค่ะ
เออนั่นคือหลังจาก
แล้วก็
อ๋อ
นั้นนะนั่นคือหลังจาก
นั่นนะคะแล้วก็รู้สึกเจอกันในนั้นแล้วก็ใครไม่รู้สั่งแบรนด์ซุปไก่สกัดมาให้กินกันเงี้ยใครส่งให้ใครยังไงบอกมา
ก็ตอนนั้นจริงๆแล้ว จริงๆตอนนั้นส่งยังไม่คิดอะไรเพราะว่าเขาก็มีแฟนอยู่แล้ว
อ๋อ
ผมก็มีของผมอยู่
แต่
ตอน
เออ
ส่งไปให้ด้วยยังไงทำไมไม่คิด
ฮะ ก็คือขอบคุณไงไม่ใช่เพื่อน
เพื่อนไงเพื่อนส่งให้กันอ๋ออ๋อ
คือตอนนั้นพี่บอยมาเล่าให้ฟังบอกว่าเป้ยเนี่ยเขาเชียร์อยู่นะตอนอยู่ในบ้านเดอะสตาร์อะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะขอบคุณเฮ้ยเฮ้ยมีดาราเชียร์เราเฮ้ย
อ๋อ
เป้ยปานวาดเหรอเออแล้วเราก็แบบเฮ้ยจริงเหรอจริงเหรออะไรเงี้ย แล้วก็แอบส่ง แบรนด์ลังนกให้อันหนึ่งเป็นการขอบคุณตอนนั้นเนี่ยตอนส่งแบรนด์ปุ๊บอีกประมาณปีหนึ่งที่ได้มาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะแล้วชอบกันตรงไหนอ่ะยังไม่เคย
อ่า
ชอบกันตรงไหนอ๋อตรงไหนวะ
หลายๆคนอาจจะเห็นเขาในลุคเซ็กซี่ในลุคการทำงานของเขาอะไรเงี้ยครับแต่ว่า อีกมุมหนึ่งของเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะเป็นเออมันโกโก้ดีมันติ๊งตอง
โก๊กกังบางลำพูใช่ไหม
ใช่
เออ
แล้วเขาเซ็กซี่ป่ะเขาเซ็กซี่ไหมเขา
แล้ว
จริงตัวจริงๆแล้วไม่นะคิดว่าไม่
เซ็กซี่ไหม ไม่แล้ว
แล้วอาคิดว่าเป้ยสวยไหม
สวยนะ
โอ้ยลอยแล้ว
สวยแล้วพี่ล่ะพี่สวยไหม
สวยมากครับ
เอ้
อ้าว
ยเดี๋ยวก่อนอยากให้อาฝากผลงานตอนนี้ด้วย
โอเคตอนนี้ก็จะมีนัดกับนัด
นัดกันนัด
ที่เล่นอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็มีละครเวทีอีกซึ่งต้องซ้อมหนักมากใช่แม่นาค
นางนาค แม่นาคแม่นาคได้ไหม
The Musical ครับ เริ่มเล่นวันที่
เคย
20 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ
เออ ตั๋ว
แล้วเจอกันได้ที่ รัชดาลัยเธียเตอร์ <laughs> โอเค
เธียเตอร์ เนาะ
อย่าลืมไปดูนะคะคุณผู้ชมค่ะรับรองค่ะได้เห็นซิกแพคอาร์แน่ๆ
แล้วเป้ยสอน acting บ้างไหมอ่ะ
เป้ยสอนหรือเปล่าเป้ยสอนหรือเปล่า
เอ้ยสอบไม่ได้เพราะว่าไม่เคยเล่นละครเวที
ละครเวทีไม่มีใช่
อ๋อ
อืม
มีเขาสอนเรื่องสกุลกา พวกจังหวะการพูดอะไรอาจจะติดซิทคอมมามันจะพูดเร็วจังหวะ
ตาเป้ยมั่งอาเขาแบบน่ารักโรแมนติกหรือมีอะไรบ้างที่เราชอบอะไรอย่างนี้
เขาเป็นคนดีเลยอะง่ายๆคนจิตใจดีอืมคือตอนแรกที่รู้จักก็คือแบบเออก็ไม่ทราบว่าเขาจะเป็นคนจิตใจที่แบบค่อนข้างจะอ่อนโยนเอออะไรเงี้ยพอเริ่ม
ใจดี
เหรอ
รู้จักเป็นเพื่อนกันเอ้า พอเริ่มรู้จักเป็นเพื่อนกันเออเออ แบบโอเคอะคือนิสัยค่อนข้างจะแบบ soft กว่าผู้ชายสมัยนี้อะค่ะก็คือแบบเออน่ารัก
ไม่โรแมนติกเหรอ
ไม่โรแมนติกเลยดาริงเป็นอะไรที่แบบ
อยากให้เป็น
เป้ยโรแมนติกมากกว่าอีกเออ
ก็มันต้องมีคนหนึ่งโรแมนติกคนหนึ่งไม่โรแมนติกอย่างพี่เนี่ย
อัตโนมัติ
อัตโนมัติ <laughs> เพราะว่าถ้าโรแมนติกทุกทั้งคู่เนี่ยมันจะแบบ เกินไปอย่างเงี้ยมันจะเลี่ยนมันจะเลี่ยนมันจะได้เข้ากัน
เออเออเออแต่เขาว่าจะคอยดูแลเราเรื่องแบบอาหารการกินสุขภาพให้ออกกำลังกายเอออะไรอย่างนี้เออเขาจะดูแลเราตรงนี้อืม
อืม อืม อันนี้ก็โรแมนติกอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะห่วงใยเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่จะเป็นอย่างนี้มากกว่า อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก่อนนอนโทรหากันทุกคืนไหม
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นฝ่ายติดต่อมามากกว่าเนาะเป้ยเป็นคนไม่ค่อยคุยโทรศัพท์อยู่แล้ว
เพราะเขามีโปรโมชั่น
เขามีโปรโมชั่น one night จริงๆเนี่ยหนึ่งคืนที่อยากจะรำลึกถึงไปเนี่ยคือคืนไหนอ่ะเป้ยก่อน คืนไหนที่มี
หนึ่งคืน
คืนไหนที่แบบมันเป็นความทรงจำของเราที่แบบเราไม่ลืมเลือนอะไรเงี้ย
คืนคืนที่ดาริงกลับมาที่เออเราความคิดเห็นไม่ตรงกันอะ แล้วเรากลับมาคืนนั้นที่เรากลับมาคุยกันใหม่ดาริงกลับมาจาก อีสานนะจำได้ปะ
กำลังซึ้งเลย
อยู่ไปต่างจังหวัดใช่ไหม
เออ
เออ
กลับมาจาก
คือช่วงนั้น
เออ
จังหวัด
มันแบบเป็นเหมือนแบบเหมือนจะพูดว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อมันก็ไม่ใช่อะคือแบบเป็นช่วงที่ตัดสินใจว่าเออเราห่างๆกันดีไหมแล้วเราอะเออมาคุยกันอีกทีว่าเออ
อืม
เราจะคบกันต่อไปหรือว่าเออ
จะ go on ไหม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อจำได้
อืม
ของเป้ยก็น่าจะเป็นแบบคืนนั้นเพราะว่าเป้ยมีความสุขมากๆว่าแบบเออรู้ว่าเราจะเออก็รู้คำตอบว่าตัวเองใจต้องการอะไรเออแล้วเขาก็รู้ว่าเขาก็ยังรักเราอยู่เอออะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนึ่งคืน
หนึ่งคืนที่อยากจะนอนนอนกับคนพิเศษเหมือนกับเราเงี้ยหนึ่งคืนอยากนอนกับเป้ย
ใช่ วันนี้น่ะอยากนอนกับเป้ยอา
อือฮึ
เออ
มาด้วยก็นอนกับอาด้วยอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เออถ้าเป้ยแล้วเป้ยอยากนอนกับใครอย่างเงี้ย
ถ้าอยากนอนอยากนอนกับพี่ป้อมพี่กุ้ง
พี่ป้อมพี่กุ้งก็เจ้าของร้านก็เรียกเขามานอนด้วยกันกับเราก็ได้อะพี่กุ้งกับพี่ป้อมค่ะ
อืม <laughs>
ป้อมเมื่อก
เขาชวนมานอนด้วยกันครับ
ี้ เพิ่งถามเป้ยเขาบอกว่าหนึ่งคืนพิเศษของเขาอยากนอนกับใครเขาบอกว่าอยากนอนกับพี่ป้อมกับพี่กุ้งเราก็เลยจะให้คืนเขาประสบผลสำเร็จคือคืนนี้เลย
อืม
อ๋อพี่แต่พี่จะนอนตักอาก่อนเลยนะคะ
ไหนๆมาร้านพี่แล้ว อารมณ์เสียเห็นไหมล่ะ
ก็เราเน้น
ใครใครใคร
ใช่ไหมเราหนู
อ่ะพี่
ใครก็ช่วย
อยากนอน
หมอน
กัน
กับพี่นะพี่กุ้ง
อ่ะ
อ่ะเป้ยนอนเลย
โอ้ เอออ่ะ
ไม่อยากนอนกับพี่นะทำไม
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันนอนทีละคน
แต่ละคนแต่ละคนอามั่งหนึ่งคืนที่อยากย้อนกลับไปคือคืนไหน
ฮะ
คือวันเกิดเป้ยปีที่แล้ว
มันเกิดไป
วันเกิดเป้ยปีที่แล้วแล้ว
แล้ว
คืนนั้นเป็นคืนที่เขาเรียกอะไรโรแมนติกค่อนข้างจะโรแมนติกคืออาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยโรแมนติกอยู่แล้วไง ก็คืนนั้นเป็นคืนแรกที่แบบเออ เราขอแจมเองเลยนะเออนักร้องเล่นดนตรีอยู่แล้วก็เอ้ยพี่ผมขอร้องเพลงนี้นะผมจะให้คนพิเศษผมอะไรเงี้ย
อืม
ก็ร้องเพลงไปรู้สึกเพลงนั้นจะเพลงก่อน Modern Dog ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเอ้ย ขอเบิ้ลพี่ซึ่งเพลงต่อไปนี้ ไม่เคยร้องที่ไหนเลยที่ผับไม่เคยร้องที่ไหนไม่เคยร้องไม่เคยร้องเลย ได้ยินมาจนร้องได้เพลงเจ้าหญิง คอยค่ำคืนนี้มีแต่เราอะฮะ
อืม
ก็ลองให้เขา
อ่า
เป้ยมีคุณค่ากับอามากแค่ไหน
ก็มีก็อยู่ด้วยกันก็มีกำลังใจเราเวลาเราเหนื่อยจากงาน
ก็มี
เวลาเขาไปงานต่างจังหวัดสมมุติเปิดตัวพ่อมากอะไรเงี้ยวันนั้นเขาไม่มีเวลามาหาเราเขาอยู่ต่างจังหวัด เขาก็ให้แฟนคลับ ซื้อดอกไม้มาให้อาอะไรเงี้ยก็เป็นชื่อเขาก็ฝากตังค์ให้แฟนคลับอะไรเงี้ย
มี plan ที่จะ รักกันจนถึงแต่งงานไหม
เฮ้ยเราจองตัดชุดแต่งงานก่อนเลยอ่ะเพราะตัดให้ฮาน่า
เออ
นี่ไงถ้าเขาตัด
แล้วอ่ะ
ต้องร้านพี่กุ้งเลย
ติดใจ ใช่ต้องไลน์พี่กุ้ง
เออ
พูดอย่างนี้แสดง
ใช่
บอกพี่กุ้งแล้ว
ว่ามี plan จะต้องแต่งแน่ๆคิดไหมว่าอีกกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เราไม่คิดถึงขนาดนั้นคือเราทำปัจจุบันให้ดีมากๆดีที่สุดคือปัจจุบันเนี่ยเป็นพื้นฐานในการบ่งบอกอนาคตได้ดีที่สุด
อือหือ
พื้นฐานแน่นอนาคตก็แน่นเท่านั้น ใช่เราทำตรงนี้ให้มันดีมากๆก็พอแล้วครับ
วันนี้เป็นวันพิเศษอ่ะเนาะอุตส่าห์มานอนรวมกันตัว
อืม
ใช่ที่ร้านพี่ด้วยเนาะ
คนนี่เดี๋ยวนะต้องเอาเป้ยมาขั้นกลางไม่งั้นหัวพันกัน
ครับ
อยากได้ยิน
<laughs>
คำที่อาไม่เคยพูดกับเป้ยเลยที่คิดว่าหวานที่สุด
ครับ
ไม่ได้หรอก
หวานที่สุด
พี่สาม
เออ
หรือเขาแอบพูดกันสอง
คนจะปิดตามัน
หวานที่สุด
คนแล้วเราไม่ได้ยิน
ไม่เราอยากได้ยินด้วยเราเป็นพวก
เรารีบ
โอ้เรื่อง
หวานที่สุด
ที่แบบว่า
ชาวบ้าน
เหรอ
ไอ้เรื่องชาวบ้านเราชอบใช่ไหมก็
เราชอบด้วยเออ
หวานที่สุด
แต่หนูพนันว่าอาพูดไม่ได้หรอก
ฮะ
อ่ะพี่พนันว่าอาจจะพูดอ่ะเรา
ก็จะพูดแล้วล่ะ
ห้าสี่สามสอง
สาม
อุ้ย
น้ำตาล
หวานมาก
หวานมาก
นอนกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้
จะไปไม่ถึงไหนแน่
น้ำตาลปี๊บ
เลยค่ะ
I love you I love you
นี่พี่กุ้ง
เรื่องแบบนี้เขาปูไม่ได้เขาต้องชิงบอก
อุ้ย
ในคนกำลังเผลอๆอยู่
ช่วงเผลอๆ
โอ้ย
อ่า
กำลังจะบอกพี่กุ้งเสื้อยังไม่เสร็จเลยไปทำเสื้อให้เสร็จ
ก็เรา
เออ
เลย
ฟังเขา
มานั่งเมา
มาให้เขาบอกรักกันอยู่ไง
เออ ตายละนี่วันหลังถ้าเกิดมีใครอยากให้พี่กุ้งช่วยชงนี่นะมาที่
ตีสี่ตีสี่แล้วนะพี่กุ้งเนี่ยตี
เลิศมาก
ใช่ใช่
สี่แล้วนะ
พี่กุ้งทำงานสตาร์บัคมาก่อน
พี่กุ้งชนเก่งมากถ้าไม่ชงขนาดนี้ไม่ได้คำว่า
เออเลิศ
I love you
เออเพราะเขาเป็นคนที่แบบว่า
นะ
กว่าจะพูดออกมาได้เนาะ
นะ
อ่ะก็จะบอกรักพี่ต่อใช่ไหม
ก็ถ้าเราไม่เผลอ
อ่ะพี่
เดี๋ยวเรา
พี่เดี๋ยวเสื้อไม่เสร็จตีสี่แล้วพี่ก้อ
อ้าว
อ่ะ
I love you and your shop and your everything
นอนนอนนอนกับเราคืนนี้ด้วย
ครับ
เออ
เลยนะ
นอนอย่างนี้เลยฮะ
ใช่
นอนเลยเดี๋ยวก็อาบอกว่าร้อนๆก็ใส่เสื้อตัวเดียวได้ก็ถอดให้หมดเลยจะคิด
นั่นไง
เหรอ
เลือกเอาว่าข้างบนหรือข้างล่างแต่พี่กุ้งก็ต้องขอบคุณพี่กุ้งมากเลยขอบพระคุณมากเลย
อ่า ได้ครับพี่กุ้งขอบคุณมากนะครับ
ทั้งเสื้อคุณนิต้า and AEAA นะคะ
พี่ครับ
ที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด
เอาไม่ใช่ <laughs> ครับ
นะคะ
และต่อไปก็จะแบบว่าใส่เรื่อยๆใช
จะมีกระเป๋ารองเท้าของโก้มาขายอยู่ที่นี่ด้วยก็อย่าลืมติดตามนะคะ
่
อ่ะแล้วครีมหน้าเด้งนะคะ
เอ็ด ก็จะมาขายด้วยนะเอ็ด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 อยู่สยามเซ็นเตอร์ชั้น3นะครับ
ไม่ต้องพอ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  ชั้นสามวันนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้งมาก
วันนี้เราก็ต้องลาไปก่อน
แล้วเดี๋ยว
ครับ
นะครับ
เสื้อเสร็จมานอนกับเรานะ
จ้
พี่กุ้งขอบคุณ
เพราะเป้ยเขาอยาก
า
ครับ
นอนกับพี่มากพี่อานอนกันดีกว่าเนาะ
เออ
เหรอ
เออ
นอนเลยเหรอ
นอนใช่ซอฟ
นอน
แล้วจะปลอดภัยเหรอ
อ่ะนอน เอา
ปลอดภัย
งี้ รู้ว่ากลัวพี่โก้เดี๋ยวพี่โก้กลเก่ง
เออ
เหรอ
ฮันน่าขั้นกลาง
เออกลไม่กลัวกลัวอย่าง
พี่
พี่
อื่น
เป็นภูมิแพ้
อะน่ากลัวพี่อะน่ากลัวพี่อะน่า
พี่น่ากลัวใช่ไหมแต่พี่แต่งงานแล้ว
เป้ยเป้ยพูดถูกแล้วจ้า
ใครจะนอนตรงนี้ก็นอนไปเนี่ยก็บอกว่าจะให้มารับใช่ไหมก็ไม่กลับละ
พรุ่งนี้เช้ามา
พรุ่ง
อ่า
รับใหม่
นี้เช้ามารับใหม่ก็ได้
ได้
งั้นเดี๋ยวลาเลยแล้วกันนะครับ
โอเคลาเลยสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา
ครับอ้าวลาเขาให้ลาแล้วเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เขากลับ
อ๋อ
คนเดียวจะเอาไหมค่าตัวพิธีกรจะเอาไหม
อ๋ออ๋อ ไม่ใช่ก็เห็นว่าเดี๋ยวไปส่งเขาหน้าร้านไง
ไม่พี่นอนกับเป้ย
อย่า
อ๋อ
พี่นอน
ลืมนะ
โอเคโอเค
กับเป้ย
เดี๋ยวพี่โทรบอกว่าให้มารับกี่โมงนะจ๊ะ
นะ
บ๊ายบาย ปิดไฟเนาะฉันไปหาไฟก่อนว่าไฟอยู่ตรงไหน
นี่เธ
ร้านก็ร้านพี่กุ้งเนาะ
อบอกทางห้างให้เขาเปิดแอร์ด้วย
ร้านพี่กุ้งเขามีแบบว่าดีดนิ้วปึ๊บเงี้ยไฟดับหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะลองดีดดูนะ
เออ
1 2 3
One Night Only.